ดวงคนจะรวย หนุ่มอุบลโชว์ลอตเตอรี่ 2 ใบ ถูกรางวัลที่ 1 รับ 12 ล้านบาท ดวงคนจะรวย หนุ่มอุบลโชว์ลอตเตอรี่ 2 ใบ ถูกรางวัลที่ 1 รับ 12 ล้านบาท เป็นหนุ่มบ้านขามป้อม ตำบลสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 2 พฤษภาคม หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกรางวัลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 501272 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 18 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกหมายเลข 306 018 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกหมายเลข 498 และ 129 หลังการออกรางวัลที่มีผู้ที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้แต่ที่น่ายินดีด้วยคงเป็นเศรษฐีคนใหม่ เป็นหนุ่มบ้านขามป้อม ตำบลสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 501272 เป็นจำนวน 2 ใบ รอรับเงินสด 12 ล้านบาท เรียกได้ว่าการถูกรางวัลในงวดนี้ พลิกชีวิตเลยก็ว่าได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด